ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงสาวคุณธรรมนำไทยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการพูดถึงโครงงานของพวกเราค่ะ
ค่ะงั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะคุณสตางค์
ได้เลยค่ะคุณน้ำพริกโครงงานของพวกเราชื่ออะไรคะ
โครงงานของพวกเรามีชื่อว่าเข้าแถวสร้างวินัยสร้างไมตรีหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Know Your Limit Do Not Cut the Line ค่ะ
ว้าวแค่ชื่อก็น่าติดตามแล้วนะคะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วปัญหาของโครงงานของพวกเราคืออะไรคะ
ก็คือการขาดความมีระเบียบวินัยและจะส่งผลให้เกิดความล่าช้าซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาเช่นการทะเลาะวิวาทและนอกจากนี้ยังไม่รักษาวัฒนธรรมอันดีงามของไทยอีกด้วยค่ะ
อ๋อแล้วประเด็นหลักของเป้าหมายล่ะคะ
คือการขาดความรับผิดชอบขาดความมีระเบียบวินัยต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ
คุณธรรมเป้าหมายของพวกเรามีอะไรบ้างคะ
มีความมีระเบียบและความรับผิดชอบค่ะ
หลักธรรมที่สำคัญล่ะคะ
มีฆราวาสธรรมสี่ค่ะ ได้แก่ 1. สัจจะ คือพูดจริงทำจริงและซื่อตรง 2. ทมะ คือฝึกหัดแก้ไขปรับปรุง 3. ขันติ คืออดทน ตั้งใจ และขยัน และ 4. จาคะ คือเสียสละค่ะ
กิจกรรมเด่นในการแก้ปัญหาของโครงงานของพวกเราคืออะไรคะ
คือการแบ่งกลุ่มสำรวจในการเข้าแถวซื้ออาหารและน้ำในแต่ละวัน และให้ตัวแทนห้องได้เดินประชาสัมพันธ์ในการจัดการระเบียบแถวตามจุดต่างๆในโรงอาหารค่ะ
ค่ะ
คุณสตังค์คะ
คะ
คุณสตังค์ว่าผลที่เกิดจากการแก้ปัญหาของพวกเราจะเป็นยังไงเหรอคะ
จากการที่คุณน้ำพริกได้พูดมานะคะผลจากการแก้ปัญหาของพวกเราก็จะเกิดการมีระเบียบมีความ มีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะรู้จักอดทนและมีความเป็นระเบียบและมีความรับผิดชอบต่อคนอื่นและคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าเราเข้าแถวอย่างมีระเบียบแล้วเราจะมีความภาคภูมิใจยังไงคะ
ก็คือจะสามารถทำให้ตนเองและคนรอบข้างมีความเป็นระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้นในด้านต่างๆ เช่น การเว้นระยะห่างในการเข้าแถว การจัดระเบียบเข้าแถวก่อนและหลัง และมีการเข้าแถวค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับโครงงานของพวกเราก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจรับฟังมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะจากไปขอเชิญทุกคนรับฟังบทเพลงอีกหนึ่งบทเพลงจากพวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ระเบียบวินัย ไม่ใช่